งบ500 500เลยแล้ว
ทำห้องอัดเสียงกับ แผง อะไรนะแผงไข่
แผงไข่
แผงรองไข่นะครับ
งบ500
งบ500ได้ประมาณพื้นที่ประมาณ27ตารางเมตรนะครับ
เหลือเชื่อ
มา500
ถูกเหลือเชื่อได้เสียงดีด้วย
นะครับ เสียงกล้องไหมครับ test นะครับนี่ก็ test
สวัสดีครับนี่คือการ test เสียง เพิ่งทำแผงรังไข่เสร็จ เสียงแค่สองด้านนะครับถ้าหาก เสียงชัด เดี๋ยวจะทำฝ้าเพดานด้วยประมาณทำเสียงชัดทำฝ้าเพดานด้วยเลย
ใช่ครับ
ใส่ฝ้าเพดานด้วยเลยเสียงจะได้ surround ครบหมดเลย
ลดแสงสะท้อนครับเอ้ยเสียงสะท้อนครับ ตอนแรกว่าจะใช้ฟองน้ำ แต่ราคา 1.2 คูณ 2 เมตร500 บาทนะครับแผ่นอันนั้น
ไม่เข้าไม่
แต่การเสี่ยงกับไม่กองนะมันถือ
เนี่ยทำไมดีครบเลย
ใช่ครับ ไม่มากครับประมาณนี้ครับ
สวัสดีครับนี่คือการ test เสียง เพิ่งทำแผงรังไข่เสร็จ เสียงแค่สองด้านนะครับ
ใช้ได้ครับ test ดูแล้วเสียงใช้ได้เลย
สวัสดีครับ
ไม่ก้องเหมือนเมื่อก่อน
แบบบ้านนะครับวันนี้นำเสนอแบบของบิ๊กแคนรหัส MOH2505.com นะครับ